ก็มโนไปสิจ้าฉัน ขนาดจะไม่พูดนะเนี่ย กะจะให้พี่เจี๊ยบโดนขัง อืม มโนยืนหนึ่งอยู่แล้ว number one ความมโนอะเนาะ <laughs> ฉันจะไม่พูด ดูเอา มันน่ารักอะทุกคน เวลาน้องๆอยู่กับเอ่อ เอฟ ซี กับยิ่งเป็นเด็กเนี่ย น่ารักเนาะ ฟิวมันได้ <laughs> มโนยืนหนึ่งจ้า number one จ้า เรื่องมโนขอให้บอกบุ๋มอืม เนาะน่ารัก
โปรดจงรู้ที่ฉันทำลงไป ฉันทำไปเพื่อ
อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงน้องนะครับผมจะหยุดใช้เสียงพักหนึ่งเนาะ
โปรดจงเห็นทุก ที่
เสียงไมค์ของลูกปลายเขายังไม่ได้เปิดออก พี เอ นะฮะ เดี๋ยวจะมาบ่นแอดอีกว่าทำไมเสียงไมค์น้องไม่ดังนะฮะ <laughs> มีแต่เสียง มีแต่เสียงกลอง เดี๋ยวผมเบาเสียงกลองก่อนนะครับ อ่ะผมเบาเสียงกลองไปก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าน้องเสียงปล่อย ต้อง spoil คู่ค่ะ อ๋อ spoil คู่ใช่ไหม อืม เดี๋ยวรอตอนนี้เสียงยังไม่ได้ปล่อยมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าปล่อยเสียงมาผมจะปล่อยให้นะฮะ จะพูดแล้วค่ะแอด แอดงูยังไม่ลอกเลยค่ะ อ๋อ งูยังอยู่อีกหลายวันครับ ใช่ ใช่ครับ ทุกคน ต่างให้เกียรติกับงานที่ตัวเองได้รับมากๆ ใช่ทั้งสองคน ทั้งนุกและปายเนี่ยคือเป็นคนที่ ตั้งใจในการทำงานสูงมากนะครับ ทั้งสองคนนะครับ เขาอยากให้โชว์ของเขา เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ส่งความสุขไปถึง เอฟ ซี ทุกๆคน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ สังคมหลายๆคนอาจจะสังเกตได้หน้าจอสังเกตได้หน้าเวทีจะสังเกตได้ คนที่ร่วมงานกับน้องก็จะสังเกตได้ครับว่า ทั้งสองคนนั่นคืออยากให้ทุกคนมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นในการแสดงในการทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาพยายามที่จะส่งความสุข ไปให้คนที่อยู่ทางบ้านไปให้คนที่อยู่หน้าเวทีไปให้คนที่ได้รับชมเขาอย่างได้มากที่สุด นะครับ ตอนนี้นักดนตรีกำลัง sound check กำลังซาวกองอยู่นะครับเพราะว่า เอ่อเครื่องดนตรีตั้งเสร็จแล้วแต่ว่ายังติดซ้อมละครอยู่นะครับแล้วน้องก็ มาถึงเวลาในช่วงเวลาที่ก่อนเนาะก็เลย ก็เลยอาจจะ นักดนตรียังไม่ได้ซาวซาวระบบเสียงนะครับก็เลย วันนี้เราน่าจะมีเวลาดู ได้ชมกันเยอะมากนะครับได้ชมกันเยอะมากนะฮะ อันนี้ก็ ดูรูปไปก่อนนะครับแอดก็ไม่มีคำบรรยายอะไรเนาะทุกคนก็ดูรูปกันแล้วก็ ไฟไฟบนเวทีก็ปรับแต่งไปเรื่อยๆนะฮะจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวก็แดงนะครับเดี๋ยวก็ขาว นะครับ ปายไม่คิดเยอะค่ะอ๋อใช่ใช่ปายเป็น ปายปายก็เป็นคนที่ สำหรับปายนะครับจริงๆอ่ะเอาจริงๆเลยนะ ถึงแม้ผมเป็นคนนอก ไม่ได้รู้จัก ถ้าผมเป็นคนนอกมองมามองมาทางปาย ถึงหรือแม้ว่าไม่ได้ร่วมงานกับปายไม่รู้จักปายก่อนแต่ไม่ได้รู้จักปายสมมุติไม่ได้รู้จักเป็นปายเป็นคนส่วนตัวนะไม่ได้รู้จักปายเป็นการส่วนตัวนะแต่ แต่ ก็สามารถเรียนรู้ได้จากอะไรหลายๆอย่างเวลาที่ปายโพสต์ เวลาการทำอะไรต่างๆของปายก็แล้วแต่เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าปายเป็นคนที่ เป็นเด็กที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิต ดีมาก พื้นฐานครอบครัวของปาย นะฮะวันนี้ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับแม่นิดนึงนะเพราะว่าเป็นช่วงของวันแม่ใช่ไหมแม่เบน เป็นคนที่มีทัศนคติในการเลี้ยงลูกได้ดีมาก นะครับการใช้ชีวิตของแม่เบนการจริผมเรียกได้ว่าเป็นเป็นคนเป็นแม่ที่มี จะจริยวัตรใช่ไหมเป็นคนที่มีการวางตัวการเดินการวางมือจริจริยวัตรหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เป็นคนที่ดีมาก เป็นคนที่น่าเคารพ ชื่นชอบในการ ในการวางตัวของแม่ ของแม่เบน ชื่นชอบในการทำอะไรก็แล้วแต่ของแม่เบนนะครับแล้วก็เลย ส่งทอดความรู้สึก การเลี้ยงดูการอะไรต่างๆมาถึงปายปายเป็นคนที่มีทัศนคติ ในการ ตาแคบมากไปขอสามคน ตาจะแคบมาก นะครับ เป็นคนที่มีทัศนคติดีเวลาปายโพสอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้แง่คิดได้มุมมองอะไรต่างๆที่ ที่ ที่ ที่ที่สามารถที่จะ นำมาใช้ในชีวิตต่างๆได้ใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับ แม่เบนเป็นแม่เบนเป็นกัลยาณีค่ะแอดหญิงงามห้าอย่างอ๋อใช่ไหมใช่ไหม แม่เบนวางตัวดีมากค่ะชื่นชมใช่ นี่ก็คือวันนี้เราวันแม่เนอะเราเราพูดถึงเรื่องแม่นิดถึงได้เนาะ นะฮะผมดูผมดูผมมองแม่เบนเป็นคนที่มี แอดบรรยายภาพครอบครัวหน่อยครับอันนี้ไม่บรรยายครับบรรยายถึงแม่นะฮะ บรรยายถึงวันแม่นะครับเราภาพที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราไม่บรรยายถ้าปายทัศนคติดี เราเป็น เอฟ ซี เราก็ควรทัศนคติดีใช่ใช่ใช่ปายเป็นคนที่ทัศนคติดีในการใช้ชีวิตในการทำอะไรก็ต่างๆสังเกตได้ง่ายๆนะครับเวลาปายอยากได้อะไรเนี่ย ปายก็จะบอกแบบว่าปายอยากได้ไดโนเสาร์นะฮะเป็นไงฮะ เอฟ ซี หามาให้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ปายก็จะไปไลฟ์ใน ไอ จี บ้างนะฮะคุณก็จะส่งของขวัญของอะไรกันไม่ค่อยได้นะฮะ <laughs> นี่แหละครับคือ คือสิ่งที่เราเห็นในอะไรหลายๆอย่างเนาะ นะครับการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วปายก็จะเป็นคนที่ ดูแลแล้วก็ใส่ใจใน เอฟ ซี ทุกๆคน นะครับเวลาการแสดงเวลาอะไรต่างๆเวลาอยู่บนเวทีปายมองทุกคนปายมองเห็นป้ายทุกอันป้ายอันไหนไฟดับไฟไม่ไฟไม่ดับทานหมดไม่หมด ป้ายโดยเฉพาะป้ายของปายนะฮะ ถ้าอันไหนหายไปตัวอักษรหายไปหนึ่งตัวนี่คือไม่ได้นะครับ ทั้งคู่ น้องทั้งคู่เกรงใจ เอฟ ซี น่ารักมากๆใช่อย่างที่คุณเอย่าบอกนะฮะ อย่างที่คุณเอย่าบอกนะครับ คุณน้องเล็กบอกรอเข้ากลุ่มนะฮะ โอ้วันนี้ผมลืมสังเกต เสื้อเขาสีเหมือนกันใช่ไหม รองเท้ารองเท้ารองเท้าเหมือนกันด้วยใช่ไหม รองเท้ารองเท้าก็เหมือนกันด้วยใช่ไหม เราเป็น F ใช่ใช่เราเป็น เอฟ ซี เราก็ควรมีทัศนคติที่ดีเหมือนข่าวแอดพูดถูกใช่ครับ ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อคุมโทน น้องทั้งสองคนเป็นเด็กดีใช่นะฮะ